สวัสดีครับ พบกับผมช่องภูฟ้าสางนะครับ หลังจากที่เราได้รีวิวเจ้า เบเนลี ซูเปอร์โนวา แทคทิคอล 14 นิ้วนะครับ ขนาด 12 เกจนะครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสได้มายิงที่สนามนะครับ วันนี้จะทดสอบกระสุน 3 ชนิดด้วยกันนะครับ 3 แบบด้วยกันก็คือเป็นลูกของเชดดิตนะครับ ยี่ห้อเชดดิต กล่องสีแดง อันนี้จะเป็นลูก Buckshot นะครับ 27 เมตรนะครับ 27 เมตรนะครับ ชนิดต่อไปก็จะเป็น Birdshot นะครับ เป็นลูก 70 นะครับ ในนี้มี 70 เมตรนะครับ ยี่ห้อ Rio นะครับ อันนี้ก็เป็นยี่ห้อ Rio เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นขนาด 12 เกจ 9 เมตรนะครับ ในนี้จะมีอยู่ 9 เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการยิงทดสอบลูกกระสุนทั้ง 3 แบบนะครับ จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดสอบกันที่เจ้าเชดดิตนะครับ เป็นลูก Buckshot 27 เมตรนะครับ 5 นัดนะครับ 2 3 4 และ 5 นัดนะครับ ขอเซฟนะครับ บรรจุ 5 นัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ กับเจ้าเชดดิตนะครับ 27 เมตรนะครับ นะครับ 5 นัดนะครับ เรียบร้อยนะครับ กับเจ้าเชดดิต 27 เมตรนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มกระสุนกันเลยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นกลุ่มกระสุนนะครับ ของลูก Buckshot 27 เมตรนะครับ ของเชดดิตนะครับ ก็ค่อนข้างจะแคบนะครับ กลุ่มค่อนข้างแคบเลยนะ ผมยิงระยะประมาณ 10 เมตรนะครับ ก็ถือว่ากลุ่มใช้ได้เลยนะครับ ครับ ต่อไปเป็นลูก Birdshot นะครับ ยี่ห้อ Rio นะครับ เป็นลูก 70 เมตรนะครับ ผมจะบรรจุทั้งหมด 5 นัดนะครับ บรรจุไปแล้ว 5 นัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ จะเล็งที่ ลำตัวนะครับ ยิงจบ 5 นัดนะครับ ปืนเคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปดูเป้ากันเลยครับ นี่นะครับ ก็เป็นผล งานของเจ้าลูก 70 นะครับ Rio นะครับ ก็ถือว่ากลุ่มกระสุนค่อนข้างดีนะครับ กระสุนชนิดต่อไปนะครับ ก็เป็นเจ้า Rio นะครับ เป็น Buckshot นะครับ 9 เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ บรรจุ 5 นัดนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยครับ ผมจะเล็งไปที่บริเวณท้องนะครับของเป้านะครับ ด้วยกระสุน 9 เมตรนะครับของ Rio นะครับ ก็ ผ่านฉลุยนะครับผม ครับปืนเคลียร์นะครับ ก็เป้าก็ประมาณนั้นครับ เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกระสุนกันเลยครับ นะครับ กลุ่มกระสุนก็ถือว่า อยู่ในกลุ่มที่น่าพอใจนะครับ เพราะว่าการใช้งานจริงๆเนี่ย ก็คงจะไม่พลาดเป้านะครับ ด้วย ขนาด 12 เกจนะครับ ปืนลูกซองค่อนข้างจะมีอานุภาพ ค่อนข้างสูงนะครับ ก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ ในการใช้งาน นะครับ ครับก็ ผ่านการทดสอบนะครับ ไปทั้ง 3 ชนิดนะครับสำหรับเจ้า Benelli Supernova Tactical ลำกล้อง 14 นิ้วนะครับ เป็นปืนที่ไว้วางใจได้นะครับ ผมทดสอบทั้งลูกแรงเบาลูกแรงสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูก 70 นะครับ ลูก buckshot 27 เมตรนะครับ แล้วก็ลูก 9 เมตรนะครับ ก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้อย่างสวยงามนะครับ ปืนทำงานเรียบร้อยดีนะครับ สำหรับ feeling ในการยิงนะครับ ก็ปืน ค่อนข้างจะถีบไม่หนักนะครับ แล้วก็ไม่มีการ ดีดพันท้ายขึ้นมาที่บริเวณคางหรือแก้มนะครับ ด้วยความที่ว่าเป็นพันท้ายที่สามารถปรับได้นะครับ ตามสรีระเราแล้วก็มี ยางรองพันท้ายที่ค่อนข้างนิ่มนะครับทำให้ซับแรง recoil ได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนลูกซองที่ลำกล้องไม่ยาวนะครับ 14 นิ้วนะครับ ใช้งานคล่องตัวนะครับ แล้วก็ไว้วางใจได้นะครับ เจ้า Benelli Supernova Tactical ลำกล้อง 14 นิ้วจากอิตาลีครับ